ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับ กับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้เราก็ มาเจอกันตอนเช้าก่อนที่จะ เข้าไปทำงานตามปกติ วันนี้ก็แวะมาดูต้นไม้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำงาน ก็หลังจากที่ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย ก็ยัง ไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้ ทำต้นไม้อะไร เยอะครับเพราะว่า ฝน ไม่เป็นใจวันนี้ก็ จะมา คัดกิ่งต้นเพมหน้า ไต้หวัน ต้นนี้ที่ปล่อยฟูมานานแล้วก็ได้กิ่งตามขนาด สำหรับต้น เพมหน้าต้นนี้ก็ต้นติเตี้ย ต้นติเตี้ยโคนล่ำๆหลังจากที่ ปล่อยฟูมา หลายเดือนวันนี้ก็จะมาคัดกิ่งที่ ใหญ่ ออก ส่วนข้อที่ ยาวเกินไปแล้วก็ตัดทดเข้ามา ให้กระชับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ที่ ปล่อยให้ แตกกิ่ง แล้วก็ จะสร้างเป็นรายละเอียด เพมหน้าเป็นไม้ตาคู่เวลาเราตัดทดแล้วมันก็จะแตกออกมา ซ้ายขวา แล้ว ทำให้ ได้ทรงพุ่มที่ ใหญ่ขึ้นสวยงามแล้วก็เพมมาเป็นต้นไม้ที่ เลี้ยงง่าย ตัวนี้ก็จะเป็น เตี้ยๆล่ำๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ ใช้เวลา นานเหมือนกันต้นนี้ ที่เริ่มสร้างมาก็ จะอยู่ประมาณสัก3 ปี นะครับ สำหรับเป็นหน้าต้นนี้ ที่ใช้เวลานานเพราะเราคอยตัดทด ให้ได้ขนาดที่เตี้ยลงมาเรื่อยๆเราคอยตัดทดลงมาเรื่อยๆ ให้ได้สัดส่วน ถ้าเราไม่ตัดทดแบบนี้ที่เราทำเป็นทรงต้นแบบ หากิ่งซ้ายขวาที่เป็นตรงขึ้นไปแบบนั้นอาจจะจบเร็วกว่า สำหรับกิ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดทดเพราะว่าจะปล่อยให้เขา ได้โตอีกสักนิดนึงแล้วก็ มาคอยตัดทดเพื่อ สร้างเป็นรายละเอียดต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมมาเจอกับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาเจอกับท่านผู้ชมเพียงคลิปสั้นๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ฝากช่อง เพชรบอนไซช่องเล็กๆไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ